Risk ที่มีความสำคัญสูงก็คือ risk ขั้น I ขั้น I คืออะไร เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผม นี่คือตัวอย่าง risk ที่ไป report มาจากของโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะครับ ก็คืออันที่หนึ่งนะครับ ผู้ป่วยหมดสติในห้องน้ำนะครับ สองก็คือเกิด คนไข้ที่เราไม่ได้ plan ว่าจะ CPR คนไข้ที่มันดูแบบยังไม่ได้หนักมาก แล้วเขา ต้อง CPR มาเราคาดไม่ถึง ซึ่ง จัดอยู่ใน risk ขั้น I เดี๋ยวมาดูความหมายกันก่อนนะครับว่า risk ขั้น I คืออะไร risk ขั้น H ก็คือต้องปั๊มหัวใจ นะครับ ต้องทำการช่วยชีวิต ส่วน risk ขั้น I คือจำใจลา ก็คือทำให้คนเสียชีวิต ผมเคยเจอมาทั้งสอง risk นะครับ สมัยก่อนอยู่โรงพยาบาลชุมชนก็ประชุมกันเกือบทุกเดือนนะครับ เรื่อง risk ขั้น I ขั้น H เนี่ย ผมก็จะเป็นคณะกรรมการของโรงพยาบาล ก็ ประชุมแล้วก็หาขั้นตอนมากำหนด ซึ่ง บางทีระดับหัวหน้าไปประชุมหาขั้นตอนป้องกัน risk เนี่ย แต่ว่าไม่ได้ถามลูกน้องว่างานลักษณะเป็นไง นะครับ ข้อกำหนดที่หัวหน้าคิดออกมานะครับ กับการไปใช้หน้างานจริงมักไม่ work ยกเว้นว่าเป็นงานที่เรารู้ เราทำ อันเนี้ยเราจะกำหนด ขั้นตอนหรือ SOP ในการป้องกัน risk ได้ ดังนั้นก็ มีความจำเป็นนะครับ ว่าเราต้องเข้าใจหน้างาน ต้องเข้าใจลูกน้องว่าลูกน้องต้องทำอะไร นะครับ อย่างผู้ป่วยหมดสติในห้องน้ำแล้วเสียชีวิตนะครับ ที่โรงพยาบาลชุมชนที่ผมเคยอยู่ก็เคยมีตายนะครับนะ ระบบป้องกันยังไง สมัยก่อนนี่อาจจะยากนะครับ สมัยนี้มีกล้องวงจรปิด หรือปุ่มช่วยเหลือฉุกเฉิน หรือมีญาติตามเข้าไปด้วย นะครับ ซึ่งมันก็แก้ไม่ได้หรอกครับ ในผู้ป่วยที่มีไม่ญาติ เรางั้นไอ้กล้องฉุกเฉินเนี่ย เราก็อาจจะต้องมีนะครับนะว่าเอ้ยมันใครผิดปกติอะไรตรงไหน นะครับนะ ต่อมาก็คือ risk อีกอันหนึ่งก็คือ unplanned CPR อันนี้เกิดจากการทบทวน progress note ไม่ค่อยดีนะครับนะ อาจจะแพทย์คนเดียวทบทวนไม่มีใครช่วยด้วย หรืออาจจะมีแค่แพทย์พยาบาลเภสัชเข้าไปไหม ซึ่ง ผมมีหน้าที่ที่เข้าไป ดู error ในวอร์ดนะครับ ทุกบ่ายนะครับ ในช่วง 5 ปีหลังก่อนที่ผมย้ายลงมาขอนแก่นเนี่ย ก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง แต่ก็เห็นนะครับ risk ที่มันจะทำให้เกิด unplanned CPR ซึ่งก็ช่วยป้องกันแก้ไขไปได้หลายครั้งเหมือนกัน นะครับหมายความว่า แต่ละคนมันมีมองไม่เหมือนกัน นะครับนะหลายๆคนมองแบบว่าไม่มีปัญหาไปก่อน ส่วนผมเนี่ยจะเป็นพวกมองเอ๊ะมันอาจจะมีปัญหาอะไรบ้าง นะครับ ก็ต้องมองนะครับ แล้วก็ลองเขียนโน้ตเขียนเตือนไป นะครับ เวลาทางสรพนะมาตรวจ เราเขียนเฝ้าระวังปัญหาที่อาจเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย นะครับแล้วถ้าแพทย์เข้ามาดูนะครับแพทย์เข้ามาดูเขาก็จะมาติผมว่าลายมือผมมันอ่านไม่ค่อยออกนะครับ จริงๆลายมือผมก็ไม่ดีนะไม่ได้กะแก้แค้นแพทย์อะไรนะครับก็ เนี่ยแหละครับเราต้องเข้ามาดูเภสัชกรหรือทุกวิชาชีพแหละกายภาพเทคนิคการแพทย์หรือว่าทันตแพทย์ก็เข้ามาดูหรือนักโภชนากรอย่างพ่อผมเนี่ย เคยแอดมิดเข้าโรงพยาบาลศรีนครินทร์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ผมเรียนมาผมก็รู้จุดอ่อนอยู่ว่าวอร์ดแต่ละวอร์ดจุดอ่อนมันคืออะไรนะ ก็ปรากฏว่าใช้ยาไม่ได้ผลไข้ไม่ลงเลยการติดเชื้อรุนแรงเลย ผมเข้าไปถึงผมก็ดู ข้อมูลนิดหน่อยนะครับผมก็รู้เลยอ๋อพ่อผมขาดอาหารกินอาหารแค่วันละ100แคลอรี่แต่ว่าถามว่า problem list ในทุกนักศึกษาทุกวิชาชีพมีไหมไม่มีนะครับ เพราะว่าวิชาชีพนักโภชนาการบำบัดเนี่ยมัน จบกันน้อย มีกันน้อยแต่ถามว่าเภสัชได้เรียนไหมพยาบาลได้เรียนไหมเรื่องของสารอาหารของคนไข้ในแต่ละวันได้เรียนนะครับ ดังนั้นผมมองจุดอ่อนเห็นว่าผมเคยฝึกงานที่ตึก อายุรกรรม4กที่ศรีนครินทร์มาก่อนผมก็เห็นว่าแก้ปัญหาให้พ่อได้แทนที่พ่อจะเปลี่ยนยาพีแนมเป็นแวนโคไมซินก็ให้กินเพิ่มขึ้นเป็นวันละ 1,500 แคลอรี่ นะครับโดยต้องให้ลูกขนาดพากิน นะครับเพราะพยาบาลเขาพากินไม่ได้ก็ปรากฏว่า 2-3 วันพ่อผมก็ปกติ ไข้ลงการติดเชื้อก็ดีขึ้นก็หายได้ออกจากห้อง ICU นะครับก็ง่ายๆแค่นั้นเลย นะครับนะก็ถ้าเรามองหาปัญหาออกก่อน unplanned CPR มันจะน้อยลง นะครับมันจะถูกป้องกันแก้ไขได้แต่มันก็ไม่ได้ 100% นะครับบางครั้งมันก็ มีเรื่องที่คาดไม่ถึงจริงๆนะครับอันนี้ก็น่าจะ จบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ